สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ในการลงเสียงและการจังหวะ ลงกับเครื่อง Casio WK หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม อันดับแรกก็คือ ท่านจะต้องทำการล้างเครื่องนะครับผมล้างเครื่องล้างจังหวะล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องให้มันเป็นค่าโรงงาน แล้วค่อยลงจังหวะกับเสียงแซมนะครับผมทีนี้การล้างเครื่องนะครับ เราก็กดปุ่ม กดปุ่ม power กับปุ่ม enter พร้อมกันนะครับผมจากนั้น ท่านก็ยกมือทางกลุ่ม power ขึ้น กลุ่ม enter นี้ไม่ต้องยกมือขึ้น หน้าจอมันก็จะขึ้นคำว่า reset นะครับ จากนั้นให้ท่านกดปุ่ม enter มันก็จะทำการ reset เครื่องอ่ะกด yes ครับ กด yes ครับผม กด yes นะ กด yes ปุ๊บมันก็จะทำการ reset เครื่อง ถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปท่านก็ทำการลงจังหวะลงเสียงนะครับผม ท่านก็เอาแผ่น ยู เอส บี เอ่อไอ้ flash drive หรือ floppy disk ลงในช่องเสียบ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น flash drive แล้วครับผม จากนั้นให้กดไปที่ option กดไปที่ option ไฟจะสว่างนะครับผม ถ้าตรงนี้มันขึ้นมา format นะครับ ท่านไม่ต้องสนใจครับผม ท่านกดปุ่มเดิมครับ กดปุ่มดีดออกไป อ่าครับผม อ่ากดออกไป แล้วก็กดเข้าใหม่ครับผมอันนี้ไฟดับนะ กดเข้าใหม่ กดเข้าใหม่ปึ๊บรอจนกระทั่งมันขึ้นเป็นเส้นอย่างนี้ครับผม แสดงว่าใช้ได้ แล้วก็กดดีดอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้มันจะมีคำว่า option ให้กดศรชี้ลงก็คือตัวนี้ กดลงมานะครับผม มันจะมามีคำว่า disk load จากนั้นท่านกด enter ตัวนี้มันจะให้ดาวน์โหลด pattern pattern คือจังหวะ กดศรชี้ทางขวามือนะครับผม ตรงนี้ขวามือ เพื่อจะเลือกโหลด อันนี้คือ pattern คือจังหวะ song คือเสียงเอ่อเสียงเพลง โทนคือเสียง record ก็คือเสียงที่บันทึกลงแบงก์ออก็คือทั้งหมดเลยที่ที่ผมบันทึกลงในเครื่องนี้ ท่านโหลดใช้ใช้คำว่า all มันจะมาทั้งหมดเลยครับผม เมื่อได้แล้วก็กด enter ครับผม กด enter เพิ่มมันจะมีชื่อรุ่นอ่าพันแปดลบหกแปดหกแปดก็คือปีหกแปดเมื่อได้แล้วก็กด enter นะครับผมกด enter มันจะถามว่า replace ท่านก็กด yes นะครับผม กด yes มันก็จะทำการมันจะให้รอรอจนกระทั่งเสร็จนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า all แล้วครับผม การ all ก็ท่านก็กดตัวนี้ตัวนี้ออกออกจากโปรแกรมโหลดนะครับผมออกมันก็จะมาหน้าปกติ จากนั้นท่านก็กดเล่นตามปกติได้ครับผมเล่นเล่นกดเล่นตามปกตินะครับ โอเคนะครับผม